ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร
ตายแล้วมึง <laughs> ตายแล้วพระเอก
สวัสดีค่ะ มาพบกับเทปแรกกับเพจไอ้ตึ๋งกับอีติ๋มนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวบรรยากาศ ลูกทุ่งมากใน เรามาทำอะไรที่มัน มินิเฟสเฟ่กันดีกว่า เดี๋ยว เราจะวิ่งแข่งกันไปถึงนู่น แล้วตามไปเก็บเราด้วย เดี๋ยวเราจะมาวิ่งแข่งกัน ใครจะวิ่ง กูใช่ไหม มีด้วย มาเลย ใครจะวิ่งกับพี่บ้าง เอางี้ พี่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่สุด แล้วก็ เสียสละสุด พี่จะแข่ง พี่ขอแข่งกับคนที่เหมาะสมกับพี่แล้วกัน ปั่นมา แรกเราจะต้องวางกระเป๋าก่อน เราจะต้องวางตำแหน่งที่เหมาะสมในการวิ่งไปยืนตรงนู้น ยืนนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปยืนตรงนู้น โอเค แข่งกัน หนึ่ง สอง ดีใจมาก ชนะเด็ก ดีใจมาก ชนะเด็ก ตัดนะ
พูดดังๆนะ
5 4 3 2เลย
5 4 3 2พูด
จับหน้ากูด้วยจับหน้ากูด้วย
จับแล้ว
ถอย
จับแล้ว
ถอย
มึงก็ถอยเนี่ย
ถอย
จับแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ คงสงสัยว่าพิธีกร เพจนี้เป็นใคร บอกตรงว่า เป็นเจ้าของชื่อเพจคนหนึ่งนะคะ รู้แค่นี้ก็พอแล้ว เพจชื่อว่า ไอ้ตึ๋งกับอีติ๋ม ติดตามต่อไปแล้วจะรู้ว่าเราเป็นใคร บ๊ายบาย
กู
ชมว่าวิไล
ตอนหน้าเราขอสัญญาว่า
งามตาเหมือนเทพธิดาองค์
คลิปเราจะดีแล้วก็ perfect กว่านี้
มาเห็นเต็มตารอรารำพึง
ครั้งนี้เรามาเราไม่มีบทก็ขออภัยกับผู้ชมด้วยที่
ติดตรึงทั่วในคะนึง
คลิปนี้อาจจะไร้สาระแต่ว่า
อาทิน
ก็ดูเพื่อความนะคะสำหรับ ครั้งนี้คลิปเรา ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมติดตามกันด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จบละ